ทธศาสตร์ของก้าวไกลก้าวหน้าเห็นยังเวลาเราวิเคราะห์ยุทธศาสตร์เนี่ยทำไมไม่วิเคราะห์เฉพาะก้าวไกลอ่ะต้องวิเคราะห์ก้าวหน้าด้วย
ก็ มันพรรคเดียวกันหรือเปล่า
ทีมต้องบอกพรรคไม่ใช่พรรคเขาไม่ใช่พรรคทีมเดียวกันเขาแบ่งกันเล่น
แบ่งกันเล่นคนละบท
เดินเกมคู่ขนานเห็นยังธนาธรปิยบุตร
ครับ เดินด้วยกัน
ลงพื้นที่นำร่องเดินด้วยกัน หลายพื้นที่ลงไป
แล้วก็หลังหลายพื้นที่ที่ธนาธรปิยบุตรช่อพรรณิกาไป จะตามด้วยพิธาเขาบอกว่าก้าวหน้าเนี่ยเก็บฐานคะแนนเสียงเดิม
เนอะ ครับ
ก้าวไกลหาฐานคะแนนใหม่
ถูกต้องและก็ฐานคะแนนนิยมหรือว่านโยบายต่างๆที่เป็นไฮไลท์สำคัญ
ครับ
และก็กำลังจะเคลื่อนแต่คนอื่นๆเขามองว่าถ้าปล่อยไปเนี่ยกลัวว่าติดปีก
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการปฏิรูปไงท้องถิ่นถูกขวางตั้งแต่สสตั้งแต่สวโอ้โหนี่ไงเนี่ยตกไปเลยพี่
ครับ สวนะ ตก
ตกหมดเลย เนี่ยตอนหลังก็ตก
ครับต้องบอกว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยคือหอกข้างแคร่ของเพื่อไทย
ที่บอกแบบนี้ทำไมไม่คิดพรรคอื่นว่าเป็นตัวอุปสรรคตัวแปรในแลนด์สไลด์เพราะเนื่องจากว่า voter
ไม่ข้ามฝั่ง
ไม่ข้ามฝั่ง voter ของเพื่อไทยกับ voter ก้าวไกลมันใกล้เคียงกันคะแนนนิยมต่างๆมันก็อยู่ในบ่อเดียวกัน
ครับ
ถ้าเพราะฉะนั้นมันจะผกผันซึ่งกันและกันเป็นกระดานหกถ้าก้าวไกล
ครับ
ในการเลือกตั้งข้างหน้าได้มากก็โอกาสแลนด์สไลด์ของเพื่อไทยก็ลดลง
ทีนี้ก้าวไกลที่ต้องสู้ที่สุดเนี่ยสู้ให้เพื่อไทยได้น้อยเพราะตัวเองจะได้เยอะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหม นะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เพื่อไทยจะแลนสไลด์หรือไม่แลนสไลด์อุปสรรคสำคัญอยู่ที่ก้าวไกลใช่ไหม
เดิมพัน ใช่ใช่ใช่
นะครับ
สิ่งที่เขาเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ที่เป็นตัวชูก็คือเรื่องของก้าวหน้ากับก้าวไกลเนี่ยขยับแรงมากใช้ทั้งพิธาและคุณธนาธร
ใช้คำว่าสังเกตคำก่อนนะใช้สุราก้าวหน้าทำไมไม่ใช้พรบสุราก้าวไกล
มันไม่เพราะ
อันที่หนึ่งผมติดประเด็นไว้นะฮะว่าหนึ่งสุราก้าวหน้า
ก้าวไกลเดินเกมตามยุทธศาสตร์แย่งเสียงจากเพื่อไทย
แน่นอน
โดยอาศัยนโยบายที่แตกต่าง
แต่ตอน
อาศัยนโยบายที่แตกต่างจากเพื่อไทย สุราก้าวหน้าแก้ปอาญามาตรา
ครับ
12หรือรัฐธรรมนูญทั้งฉบับและที่เกี่ยวกับท้องถิ่น
ท้องถิ่นเนี่ยนะครับพรรคก้าวหน้าคณะพรรคก้าวไกลขนาดผมยังจำสับสนเลยพรรคก้าวไกลคณะก้าวหน้าเดินร่วมกันบอกว่าเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดพรรคเพื่อไทยบอกไงเลือกพื้นที่ที่พร้อมก่อนไม่เอาทุกจังหวัด
ชัดเจนกว่า ไม่กล้าประกาศทุกจังหวัดนะ
ไม่กล้า
แต่ก้าวไกลกล้าบอกแล้วก็
แต่ความกล้านั้นถูกหรือผิดอีกเรื่องนะ
ถือว่านโยบายเขาชัดเจนเมื่อทำไมเพื่อไทยยังกล้า600เลยทำไมเขาไม่กล้าพูด
ตอนนี้เป้าหมายของสสเนี่ยเขาบอกว่าตัวเลขต้อง70นะเคย
เป้าหมายสส ตัวเลขเป้าหมายของก้าวไกลครั้งนี้ต้องการคิดว่าอยู่ประมาณ70แล้วเน็ต
ครับ ที่บอกตัวเลข70เนี่ยไม่ใช่เราสมมุติเองนะพูดเองคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนมาคุยกับเราบอกว่าถ้าต่ำกว่า70ถือว่าล้มเหลว
โอ้ เพราะข้างคน81
80นะฮะต้องบอกว่า
70 มาจากไหนบ้างพี่ช้างกทมเนี่ยเป็นเป้าหมายสำคัญ
แน่นอน
นี่สัดส่วนเขาหวังเท่ากับเพื่อไทยเลยนะเพื่อไทยก็หวัง20เหมือนกัน
ถ้าก้าวไกลได้20เพื่อไทย20มันเกินพรรคอื่นไม่ได้แล้วนะ
มัน 33 33เองแล้วเดี๋ยว
แปลว่าต้องมีทีมหนึ่งได้แค่13ถ้าอีกคนหนึ่งได้20 ถูกไหม
เพราะฉะนั้นจาก33ก้าวไกลเขาหวังว่า20ในต่างจังหวัดในอีสานก็ใช้ได้ทางเหนือก็ดีภาคกลางก็ได้อยู่20 ถึง 25
20 25นี่ครั้งที่แล้วเขาได้สสเขต
ถูกต้อง
31นะครับคราวนี้20 25ลดลง นะครับแต่สส31นั่นรวมพื้นที่กทม12ที่ด้วยนะแปลว่าเขาเนี่ยครั้งที่แล้วสสต่างจังหวัดเขาได้19นะคราวนี้เขาเอาเท่าเดิม
ถูกต้อง แต่คิดว่าระดับสสเขต30เนี่ยเขาน่าจะไปได้แหละ
เขาคิดอย่างนั้น
ปาร์ตี้ลิสต์ผมว่าเขาคำนวณที่สมเหตุสมผลนะ
ไม่ผมเหตุสมผลพลาด
พลาดคืออะไร
ก็คือว่าปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยไม่คำนวณแบบเดิมนะถ้าเขาคิดหวังว่าได้สสเอาละกลับไปที่เดิม6ล้านเสียงอ่ะ
อ๋อ 6 ล้านเสียงฮะลบไป2 ล้าน
เอา6 ล้านเสียง
เอา6 ล้านเลยเอา6ล้านเสียง
ให้ได้แบบว่าคนเกิดเพิ่มคนมาเลือกเขาเพิ่มคนเปลี่ยนใจเพิ่มและได้6ล้านเสียงซึ่งผมคิดว่าก้าวไกลยอมรับว่าตัวเลขนี้ตัวเลขที่สูง
6 ล้านเสียงคิดใน1สส380,000
380,000มันเท่ากับ17กว่า
380,000 ก็ประมาณ17ที่นั่ง
เอาให้18ปัดเศษ
เอาให้20แล้วกัน
แล้วที่ผมบอกว่าตัวเลขนี้เป็นไปได้ไหมล่ะ
คนนี้ก็มองว่าเขาได้มากกว่า6 ล้าน
ไม่ได้ ไม่มีทาง ผมบอกเลยนะกล้าเบ็ดกันเลยผมไม่ชอบเดิมพันแต่พนันกันไหม
เพราะฉะนั้นถ้าดูรวมๆนี้ก็โอกาสที่อยู่ดับ 40-50 ที่นั่ง
ประมาณเนี่ยแหละฮะคิดว่าเอาละเขา50แต่ไม่ถึง 70
50 ที่นั่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นจุดเด่นสำคัญคือนโยบายที่แตกต่างเพราะต้องบอกว่านโยบายที่แตกต่างแล้วก็กล้าที่จะเดินนโยบาย
ครับ
สิ่งหนึ่งตอนนี้คือก้าวไกลเนี่ยเขาประกาศนโยบายก่อนพรรคไหนๆ9 นโยบาย9 นโยบายไทยก้าวหน้าเนี่ย
นี่ผมติดเมื่อกี้ผมติดนะขนาดพรบสุราก้าวหน้า
ชุดแรก
นโยบาย9นโยบายไทยก้าวหน้า
โอ้ก็
ทำไมไม่ใช่ไทยก้าวไกลล่ะ
ก้าวไกลพอดีหาว่าไม่รู้ก้าวไกลถึงไหน
ทำไมไม่พรบสุราก้าวไกลล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีคนติดที่ผมติดเนี่ยนะ
มีตอนนี้ที่ชุดแรกออกมามี9ประเด็นคือการเมืองไทยก้าวหน้าราชการไทยก้าวหน้าทุกจังหวัดไทยก้าวหน้าเศรษฐกิจไทยก้าวหน้าเกษตรไทยก้าวหน้าสวัสดิการไทยก้าวหน้าการศึกษาไทยก้าวหน้าสุขภาพไทยก้าวหน้าและสิ่งแวดล้อมไทยก้าวหน้าตอนนี้ก็ประกาศชุดแรกมาแล้วก็คือการเมืองไทยก้าวหน้า
ว่า ก้าวเมืองก้าวหน้าที่ก้าวหน้านั้นเนี่ยนะครับเขาไปเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเรื่องท้องถิ่นใช่ไหม
ครับ อันนี้ท้องถิ่นผมว่าเขาเดินมากนะ
ท้องถิ่นนะ ทีนี้ที่ผมติดเนี่ย ทำไมไม่ใช้ก้าวไกลเพราะ
ก็
ยุทธศาสตร์ของพรรคนะไม่ใช่ยุทธศาสตร์คุณพิธาเนี่ยนะ มองถึงลุงธนาธรหรือเปล่า
อ๋อก็คุณธนาธรยังไงแล้วแต่เขาคู่ขนานกันอยู่
คู่ขนานแต่ว่ามันการใช้คำอ่ะมันมีนิดนึง
เอาต้องมีบ้างนะ นี่ฮะ
ครับ
ยุทธศาสตร์ของก้าวไกลก้าวหน้าเห็นยังเวลาเราวิเคราะห์ยุทธศาสตร์เนี่ยทำไมไม่วิเคราะห์เฉพาะก้าวไกลอ่ะต้องวิเคราะห์ก้าวหน้าด้วย
ก็ มันพรรคเดียวกันหรือเปล่า
ทีมต้องบอกพรรคไม่ใช่พรรคเขาไม่ใช่พรรคทีมเดียวกันเขาแบ่งกันเล่น
แบ่งกันเล่นคนละบท
เดินเกมคู่ขนานเห็นยังธนาธรปิยบุตร
ครับ เดินด้วยกัน
ลงพื้นที่นำร่องเดินด้วยกัน หลายพื้นที่ลงไป
แล้วก็หลังหลายพื้นที่ที่ธนาธรปิยบุตรช่อพรรณิกาไปจะตามด้วยพิธาและสสก้าวไกล
พอลงพื้นที่เนี่ยธนาธรปิยบุตรลงปั๊บเนี่ยพิธากับทีมผู้สมัครลงพื้นที่ซ้ำเก็บคะแนน
แปลว่านี่ชุดล่วงหน้าใช่ไหม
ชุดล่วงหน้า
ชุดล่วงหน้า
sniper ว่าอันนี้ sniper เลยอันนี้ล่วงหน้ากวาดนโยบายล่อแหลมเรื่องของคณะก้าวหน้าเนี่ยก้าวหน้าก็
ครับ
แรงไปเลยนะส่วนภาพกว้างนโยบายกว้างๆเนี่ยให้ก้าวไกล เสนอ
เขาบอกว่าก้าวหน้าเนี่ยเก็บฐานคะแนนเสียงเดิม
ครับ
ก้าวไกลหาฐานคะแนนใหม่
ถูกต้องและก็ฐานคะแนนนิยมหรือว่านโยบายต่างๆที่เป็นไฮไลท์สำคัญ
ครับ
และก็กำลังจะเคลื่อนแต่คนอื่นๆเขามองว่าถ้าปล่อยไปเนี่ยกลัวว่าติดปีก
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการปฏิรูปไงท้องถิ่นถูกขวางตั้งแต่สสตั้งแต่สวโอ้โหนี่ไงเนี่ยตกไปเลยพี่
ครับ สวนะ ตก
ตกหมดเลย เนี่ยต้นหลังก็ตก
ครับ
นะผลการนับคะแนนตก
ไม่รับหลักการ
ไม่รับหลักการก็ตกไปแล้วก็เป็นถ้าถามคุณธนาธรถามคุณปิยบุตรถือว่าแบบเสียดาย
ครับ
คุณธนาธรกับปิยบุตรเข้าสภาโอ้นานแล้วนะเพิ่งเข้าตรงนี้
ประมาณสัก 2 ปีกว่า
เข้าเรื่องนี้ นี่คือสิ่งที่คุณธนาธรออกมาพูด
ไม่เห็น แต่
หลัง
พี่โอพี่วีอ๋อพี่โอ
พี่วีพี่โอไม่อยู่
ผมเหมือนลุงป้อมนะจำพี่โอพี่วีเป็นลูกนะต้องบอกอย่างนี้พี่วีบอกว่าเขาพูดเสียดายแต่ในใจไม่ได้เสียดายเพราะอะไรรู้ไหมนี่คือการปักหมุดทางการเมืองเพื่อจะเป็นหมุดหมายในการเลือกตั้งว่า
ครับ
พรรคก้าวไกลคณะก้าวกล้า
อะไร
พูดผิดนี่พูดถูกพรรคก้าวไกลคณะก้าวหน้าได้ปักหมุดหมายไว้แล้วว่าจะเดินเรื่องการปฏิรูปโดยเฉพาะเรื่องเลือกตั้งผู้ว่า
พรรคก้าวไกล